สามชื่อ
ก็แล้วแต่เธอแหละเธอบ่เบิ่ง
เอาไปหนอกอืม เที่ยว
ไปต่างไปต่างประเทศบ่
อืม
ไปนอก
เป็นนะ นอกเฮียน
แบบมันเงียบมันเย็นเนาะเนาะ
เรียบร้ อย
เงียบเย็น
เขย่าแบบนี้
เปิดรถให้คนใจ
เงียบแล้ว
เรียบร้อย
ร้อนเลยมันมีแห้งเนาะ มันสะมันสดชื่นไม่ค่อย อืม
เรียบร้อย
ปวดหัวป่ะ มันมีหกป่ะเนาะ มันมีหกสี่เนาะ
เอาเขย่าบ่เอาหกมาเนาะ
ตั้งแต่เด็กมันนี่มันจะมีหกสี่
เขย่าออกตั้งขางเนาะมันก็สิมี มีก็มีหาสาม
นี่ไม่แต่หกกับเอียว
เขย่าตั้งขางก็สิมีหกอย่างไรมีแต่หาสองหาสามเลย
ติดตามไปเต็งหกนี่ ทั้งหมดอยู่ข้างล่างอ่ะใส่หกสูงกับหก
ได้เลนเจ้าเย้พ่อจับ
อ๋อไปสิเตะ
ได้เลน เต็งหก
ใส่หกสูงมัน นี่หกสูง
โอเคไม่หกตัวเนาะ
อืม
ได้เลนเด้อ เอากลับขึ้นไป อยู่สามต่ำ
เปิดด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่มันเดินอยู่นี่นะ
ตอนนี้ยุ่งสิเลย
อ่ะ
อืม หก
โอ้เอียวเอียว
โอ้ย ไปเต็งตามก็ตาม
นี่บอกว่ามีแต่หกกับเอียวจ้ะ
อืมมันมีสี่ยังมาหกมันมีสี่แปด
กัก
แล้วเต็งยังเนี่ยไปเต็งยัง
เดี๋ยว ได้เต็งเจ้าก็ซ้ำบ่ได้ซ้ำเจ้าได้จับแม่นบ่ล่ะเจ้าจับตามไปว่าแม่นบ่
หกคนนี้ปึ้งหนึ่ง
หกเจ้าปึกหนึ่ง
จะลงตามขอขึ้นหนึ่ง
เมื่อกี้จะออกมันยังไม่หนีคือเก่านอนปะ
เอามาครับ ก็อยู่คือเก่า
เออ
อยู่คือเก่า
บอกสินับไปเกียฟังน้ำนาไปเกใจอะไรหนู
เอานี่เต็งหกหมื่นหนึ่งแม่นบ่
อืม
ไป สองหมื่นอันนี้เดี๋ยวค่อยซ่อม
สองหมื่นเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มา ข่อยบ่ได้ซ่อมเด้นี่ เจ้ละซ่อมเต็งต่ำ
เก้ายี่สิบ
แม่นบ่
หนึ่งสอง
คอยคอยเต็งหกจะเอาลงเต็งต่ำจะเต็งต่ำข่อยบ่ได้ไปหรอกเด้อบ่
อ๋อค่อยไปเต็งห้านี่วะ เดี๋ยวค่อยซ่อมให้
อืม ข่อยต้องเสียเท่าไหร่
ค่อย เต็งหก
จักใบ
ยี่สิบไปอ่ะ
ยี่สิบใบสามต่ำยี่สิบใบเหรอ
ตำเอียวตำเอียวยี่สิบไป สำนันเราต้องไปนับถือแต่ตำเอียวอย่างเดียว
อันนี้ตามเอียวนี่
ติงตาม
อุ้ยเจ้เอาขึ้นไปนี่วะ
โอ้ยเจ้านี่ก็ได้
เจ้เอาขึ้นมาสี่ห้าหกนี่วะ
ข่อยกระมุนน้ำบ่ทัน ข่อยก็กำลังสิไปนะยี่สิบใบดิ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งต่ำนี่อยู่นำข่อยนี่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เพราะว่าข่อยไปเต็ง ไปกักหาต่ำ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา หนึ่งสองยี่สิบใบก็จากหมื่นหกหมื่นเนาะ
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปสามหมื่นแล้ว เจ้าขึ้นหมื่นเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปเลย สองหมื่น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะห้าหกกับหกมาแล้วนะเจ๊
เอาอย่างว่ามันมีหกมาหาสี่นี่นะมีแต่หกอยู่สี่
เต็งต่ำเอาไปเลยเด้อ
จ้าพี่
โอเค
แต่หกกับสี่
อืม
หกสองนะ หกต่ำ แล้วมันอยู่ตัวหก อืม
เงียบ เงียบยังอยู่ในรถคือมันเงียบแล้ว
หกสาม
จ้ะ
สาม สาม
ต่ำๆมาเนี่ย
แมน
เอาเอาตำเอียวมา เท่าไหร่
สิบใบ
นี่แหละเอามาใส่ ไป อย่าว่าได้หกสามเอียวนะ หกสี่สิบสองใบ
เอามาหกสูง
ไว้สิ
ใส่หกสามเดียวนี่แหละ
ได้เล่นได้เล่นเอามานี่ ลงหกสูงก็
ไปเปิดดูสิ
เปิด
ดิ้นได้ยัง
เนี่ยเจ้าเอาไว้ยังนี่ เอาเอาบทเลยบ่เนี่ย
เอาหมดนะหกสามเดียว
เดี๋ยวสรุปแล้วเอาไปยี่สิบใบเด้อ
อืม
ยี่สิบใบค่อยขึ้นมาคือเอา
โอเค น่ะ ได้สาม
โอ้ยข่อยว่าสิบ่เอาอยู่
สามสาม
<laughs> ทำสาม ไปมาข่อยเสียทำสามซ้ำมานี่ โอ
บ่มีหกบ่มีเอกยัง
้ ยข่อยว่าแล้วมันจะมีสาม โอ้ตายตายเสียทำสามเลยไปมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เห็นบ่ แอลกอฮอล์เข้าสมองคนน่ะ
ลงเลยวะ
สิบ
โล่งเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะตำสามไปมาขอเสียตำสามครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด้
โอ ย
แปดเก้าสิบ
เอี่ยวก็บ่มาเนาะหกสามเอี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เศร้าบาทคิดว่าจะใส่หกสามสองอยู่เด้
แปดเก้าสิบ อ่ะเต็งต่ำ
กำลังคิดอยู่
จ้า
อยากโลภมาก
ว่าสิเอาแต่เอียวบ้างหั่นนะ <laughs> เอาสามเสย
ไปย่างมันเจ็ดสิเปิดแล้ว
เออ แหมข่อยว่าสิเต็งหาบ้างหั่นนะ
สิบเอ็ดเบย เสียดายไหมน่ะ
เป็นดอกก็ดี
เสียดายไหมน่ะ
บัวมันมีสี่บ่เสียดายดอกสิบเอ็ดไปไหม
คือเก่าตัวเก่าเต็งสี่นี่
นั่นละ ตอนนั้นที่ลงหาสามหา หาสาม หาสามเต็งหาหาสี่ มันออก หกเอียวเอียว ออกหกเอียวเอียวนี่วะ ครับ
คนมาใส่สีเบิดอะบอกกับมัน
เสียอะไรเสียใจลาย
มีคนเสียอยู่
โอ้หกเอียวเอียวเจ๊
กันไปก่อนสามสี่ห้า ไป
เท่าไรสามเนี่ย
สิบใบ
สิบใบเนาะอยู่ตำสี่ ไปกันไม่ซื้อหรอกไปมักตำเจะมักสี่
อย่ามาเปิดนะเด้อ
สี่สาม
แขน
จะมือเปิด
อยู่เอียวเดียว
แขนของบ่ถึง
จะมือเปิดจะมือกันสิกด
เดี๋ยวหาตำหาเอียวก็อยู่ตำเอียวเด้อ
โอเค
เบิ่งเด้อ
สี่
นะ
ไอ้อยู่ต่ำกับต่ำ
อีกแล้ว
ตายจะมือ
เดียว
เอียว
ตายใจว่าทำไมไม่สี่สองตัววะ
นั้นออกหกเอียวเอียวมันมาสี่เอียวเอียวบัดนี้
อืม
เต็งสี่ของเจ้เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
เต็งสี่
บ่ได้บ่เสีย
ยังหมื่นหนึ่ง
เอ้าก็ทุนไผทุนมันตัว
อืม
ใช่เพราะ
อิหยังหมื่นหนึ่งเพิ่นบ่ เจ้าลงหมื่นหนึ่งเจ้าก็ได้หมื่นหนึ่งเจ้าเอาขึ้นมาเต็งสี่กับเต็งต่ำมันก็บ่ได้บ่เสียกัน
อืม
เข้าใจบ่นี่
ของใครของมัน
เออของไผของมัน
ไม่เคยปึกหรอก
เราก็บอกให้เข้าใจ
กระเบื้องนี่ดีว่ามันหนาดิเจ็บดิ
บ่ไปเรื่องกระเบื้องแล้วบัดนี้
มาอันนี้
บ่เรื่องเงินเนี่ยเอาไปเต็งสี่เจ้า
มา มา
หนึ่งสอง
จะมัน เงียบอยู่ในรถจะมันเงียบเพราะอะไร
<laughs> จะมึงเงียบเลย
แต่ก็เงียบ มันบั่นทอนจิตใจได้ยินเสียงเด็ก
อันนี้เต็งต่ำไปทางพุ่น
เป็นแม่กับพ่อบงเนาะ ถ้าขนมก็ถือ ต้องอ่านมันหนัมันเช็ดก็บ่ได้มันเอาหอน
ห้า
แต่เฮาก็
เก้า
เช็ดน้ำบอล
สองสามสี่ห้าสิบหก
จะติดยังมันหัวน้ำแขน
อันนี้แปดใบ
แกว่าที่หัวมันเหนียว เลยอ่ะ
ออกหอนเด้แต่เฮาเด้ยังออกหอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปด ฉันไม่ถูกอะไรเด่น แค่นั้นบ่
ฉันยังเหลือต่ำเอียวอีกสิบใบ
อันเดียวไปเลย
เก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ตำสี่ข่อยมาจะใช้ให้มันนะหกสูงอ่ะ เก็บเพิ่นลงยังบ่
หนึ่งสอง
ลบสามสี่ห้า
โอเค สามสี่ห้าบ่มีเนาะ
อืมไม่ได้สี่เดียว
<laughs> มีแต่สีเอียวเอียว
ก็สิออกสี่สี่ยังเหลือสี่สี่
เวลาเราเล่นต่ำสี่มันคือไม่ออก
อืม
เก้าสิบ หก
ตายที่เจ้ามือจ่ายบ่อ่าน
อืม
จ่ายไม่อัน
ถือก็ตั้งใจไม่อั้น
เขาก็จะถือ เจ้าก็ได้ ให้ได้น้ำเนี่ย
อย่าได้ทำแน่
เออ นั่นแน่นั่นแน่
ดิ้นไหม
ที่ติ่งหกมันออกอย่างก็สามสามสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันดับแรกครับลงต่ำสามก่อนโมเลย
เอาปะโกโก้ไหม เอาไหม
ไม่
เต็งสาม
กินไว้ก่อนเหรอ กาแฟแถวบ้านหนูเขาไม่ขายตอนเช้า
ก็ขับรถออกไปซื้อเนาะ
หกต่ำ
หกต่ำ หกใบวะ หกใบอยู่ต่ำเอียวแล้วเจ
อ่ะ เต็งหก
เต็งหกอยู่เต็งต่ำแล้วเจ ต่ำสามไป
อืมรอให้คนลงอยู่เว้ย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกสอง หกสองเดียว อ่ะ
อ่ะอะไร
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบไป
มึงหนึ่งกูใส่หกเดียวแล้วแม่นบ่
เนาะนี่แต่หกตำกับหก
เออเห็นไหม
อยู่หกต่ำหกเอียว
หกตำ หกสอง หกสอง
เออหกต่ำหกสอง
อืม
มาหกสองเอียวจะเล่นเด้อ
อืม
สิบใบเนาะเจเนาะ
อืม
เอาหกสองมันวะ
อืม อ่ะเปิดดูสิว่ามันจะเป็นอะไร
อยู่หกสามหรือหกสองเอา
เอาตามขึ้นไปใส่นี่สามขึ้นไปเลย
กันให้
ไปใส่หก
อันนี้บอก
เออ เอาเบิดให้
เจ้าอย่าลืมนะว่ามันออกสามสองสองตอนนั้น
อืมฉันไม่ดื่มแต่มันไม่ออก
อืม
เว้ยไฮโลมันออกมันเคยออกอย่างมันก็
เปิดดูสิ
เจ็บเปิดนะ
ออกตัว
ให้เพื่ออีกคือ
เต็งหกมากักสามสองเลย
มือข่อยมันสิไปกรอบจานเขา
จานแบบเมาใจ
โอ้ย
เรียบร้อยเห็นบ่
น่านตำเอียวตำสองเต็งตำ
มันบ่มาสาม เรียบร้อยดี
อย่างละสิบใบสิบใบ
ซ่อมเด้งด้วย
เดซันเตโซ ได้ไหม
ออกเดียวออกเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หก หกสองเดียวก็คือซัดมาใส่หกสอง พอแทกหกสองเดียวว่าสิใบ
อืม
เออ
อืม
แปดเก้าสามสิบ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สอง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าไป
สิบใบ
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ต้องขอได้นอนเต็งสอง ต้องขออยู่ละ
จักแล้วข้อยก็บ่ได้ลงเนาะ
อืม
ก็สิเป็นของเจ้าซั่นตั่ว
ก็สิเสียหยัง
จ้าทางนี้ก็เต็งต่ำเลยล่ะ
เออ
แปดเก้าสิบไป
ก็สิเสียเอียต่ำนี่แหละ เอียต่ำของไผ
ฝั่งนี้สิบใบกับเต็งต่ำสิบใบ
อ่ะ สามหมื่นพอดี
ต่ำด้วยสิบใบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งต่ำหกสองอย่างพอดีก็มาสิบใบ
ตำสองอัน
สิบใบก็หายกันกับเต็งต่ำเลย
ให้กับตำ ตำมันสองก่อน
เออแล้วไป
เต็งต่ำข้อยก็หมื่นหนึ่งข้อยเอามาจากหก
แล้วไป
แล้วก็ต่ำเอี่ยวข้อยข้อยว่าข้อยลงอยู่นะว่าหั้น
มันสิบใบขอเอาขึ้นไปใส่ อันหกต่ำกับอืมอะไร มันมีสิบใบ
หกหกสองกับหกสูงสิบใบ
อืม อืม
เนี่ยข้อยลงเอาหกต่ำกับ หก หกต่ำเนี่ยไปลงหั้นหกใบ เอาหกต่ำไปลงต่ำเอี่ยวบ่แม่นบ่ว่าหั้น
ขั้นเอาสิแม่แล้วจ่ายข้างๆสุดท้ายของข่อยอยากสุดท้าย
จะมือใจายมาเลยดิ
อืมก็หยิบมาแค่สองรอบนี้ล่ะ
แม่นบ่
เจ้าเอาไปแล้วบนบ่ หัวใจตอนที่แรกอันดับแรก
เจ้ามาจ่ายต่ำเอี่ยวบ่ว่าหั้น
อันใจ
คือจั่งเจ้าจ่ายต่ำสองบ่แม่นบ่
ที่แรก
เจ้าจ่ายแต่ต่ำสองเลยล่ะอย่างละสิบใบ
ตำสด เออเมียน
ต่ำเอี่ยวบ่มีเจ้าเจ้าบ่ได้จ่ายเจ้าทันได้จ่ายอยู่ข้อยเอาหกสองหกต่ำเนี่ย
เอาเราตำเอียวไปใส่
ข้อยเอาหกต่ำนี่ไปลงต่ำเอี่ยวเนี่ยเจ๊เจ๊เจ๊บ่แม่นนำเจ้ามือดอกเจ้าน่ะเอามาลงไสบ่รู้นะ
จ่ายอยู่ยังจ่ามือนะ ขอในนี่สิบใบนี่
แมนที่เกี่ยวมาใส่หกสองกับนี่แม่
ขอเอาไปใส่ผุนแล้วขอก็ได้ เออแล้วก็ได้ขอก็ไม่ได้ยากอยู่เลย
เดี๋ยวกอกล้องเบิ่งข้อยว่าเจ๊เอาคักคัก
เออเดี๋ยวไป
เจ้ามือจ่ายแต่ต่ำสองว่าหั้นข้อยเห็นอยู่
กับมันมีแต่ตำสองอยู่นี่บนบ่
อาทิตย์ที่สิบก่อนนี่ล่ะ
ไม่จ่ายไปที่จะไม่กิน
โมโห
บ่แม่นเจ้าจ่ายแต่ต่ำสองกับเต็งสองว่าหั้น
อืม
ต่ำเอี่ยวบ่มีเจ๊ละเอา
เดี๋ยวดู
ข้อยว่าข้อยเอาไปลงต่ำเอี่ยวอยู่นะ
อ๋อ เกี่ยวเราเอามาใส่นี่เราเอาเราเอามาใส่อันนี้ก่อนหกสองเอียวหันเด็
เออแม่นเจ้าไปใส่หกสองเอี่ยว หรือว่าเพิ่นเอาต่ำเอี่ยวบ่ไปลงหกสองเอี่ยวหรือจั่งใด
ไปจังเบิ้ง
ข้อยว่าข้อยเอาอยู่นะหกต่ำน่ะ หกต่ำน่ะข้อยเอาไปลง ข้อยไปลงต่ำเอี่ยวหกใบ
อีกไม่นานก็จะรู้
แมนยูอธิบายเอามาใส่ล่าสุดอันหกสองเอียว
ไม่นานจะรู้เดี๋ยวเจ้าก็ต้องย้ายนั่นแหล้วคันอีกบ่นานจะรู้
แล้วจ่ายให้เลยตอนนี้เลยดีกว่า
ว่าข้อยลงทางต่ำอยู่แล้ว
เดี๋ยวคืนให้
ไปคิดพอเลยเด้เนาะ
ข้อยบ่ได้ลงทางสูงอยู่แล้ว
บ่
ไฮโลมันออกต่ำ
อ่ะสามหมื่นเอาไปคุณ
อะไรนะ
อิหยังสามหมื่นข้อยลงหกใบ
อืม
เบิ่งซะก่อนเบิ่งกล้องซะก่อนข้อยลงหกใบบ่แม่นบ่
หกใบกับสิบสองใบเอาไป
ข้อยเอาหกต่ำอะเจ้าลงหกต่ำถึงสิบใบอยู่ติ
อืม
อีหยัง
สองใบ
อีหยังนี่คือสิจ่ายซ้ำนี่
เอาเดี๋ยว
สามสิบแปด
ก็หมื่นแปดตัว
เดี๋ยว
พันสามพันหกไป นี่สิจ่ายหกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่ง
อะไร
เอาข่อยเอามาก่อนโลดเพราะว่าข่อยเอาไปลงอยู่
นี่เขียนแล้วสิมี
หกห้ากี่ใบฮะที่โยนลง เออเอ๊ะ
ไป เอาได้ปะ
คือมาทำกันโหดร้ายนั่งเล่นเสียตังค์มืดมือ
โหดแท้ โอ้ยกดได้หยอดนี่
กว่าจะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์
อย่าบอก สี่กับเอียว
อย่าบอก
เดี๋ยวนี้บ่ขึ้นไปทางใดสิเต็งมันสิต่ำเนี่ย
เดี๋ยวนี้สติงหก เห็ดเซนเจ
เอาลงนะจะมาเบิดอ่ะ
โอ้
เจเอาลงมาข้างล่าง
มันดอยวะ
มันดอย
เต็งสี่ป่ะ เต็งหก หกสูง เอาไหมเจ๊
ไปเตะหัวบ่
เต็งสี่เท่าไหร่วะ
เอาลงมากากสีตามไป
สี่สองหมื่นป่ะเจ๊
อืม เออ หกสูงเอามาใส่สีต่ำ
โอเค
แค่นั้นแหละเปิดเลยแบบนี้ เปิดลงไปอีกนี่สีเมา
กับสีดำเหรอ เอาไปลงไป
สำนัน
จะเอามักตำอะไรกันเลย
เอา
เปิด
สามเมตร
อ้าวสามสามสามเอียว
สี่บ่มีเด้
โอ้ยเล่นหกสามเอียว
สี่บ่มีได้คนละครึ่งข่อยกับเจ้า
เต็งสามสามเอียวอีกเหลือสี่ใบสามใบ
สองสามสามเดียว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าอ่ะ
โอ้ นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
มาหกสองเอียวไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้อ่านมาจากภาษาอังกฤษ
สีฟ้าของใบบ่ฮู้เด้อ สิบเอ็ดใบ
ของข้อยสีเขียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ก็สิของเจ้เท่านั้นตัวเพิ่นนับขาดๆเกินๆ
สิบเอ็ดใบ
เก้าใบ
ไหนมันยังไม่ขึ้นชื่อตัวนี้เดี๋ยว
สิบเอ็ด สองสามสี่ แปดเก้าสิบอ่ะ
โอ้ของลูกสาวเขาเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของลูกสาว
ตัวเลย
อันนี้สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบไป
สิบใบ
สิบเอ็ดใบ
สิบใบ
อืม
บ่เป็นของเจ้าติสิบเอ็ดใบ
บอมี
เดี๋ยวข่อยเอามา เจ้าได้ไปเท่าไหร่แล้วสองสองหมื่น
อืม
อันนี้ มันมีทั้งหมดจากปึกเหรอ
สี่ปึก นี่ปึกที่สี่นี่
น่ะ พุทธสองพอ
อันนี้สามปึก <coughs> เต็งต่ำอยู่ต่างหากปึกหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเพิ่นเอาไปแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาได้คนละสามหมื่นน่ะ
ค่อยเอาแล้วนะ
ของข่อยก็ได้สามหมื่นน่ะ เข้าใจอยู่บ่
พอได้ห้าหมื่นแล้วขอมา เอาไปได้ไม่เต็งต่ำจะมีบ่
มีเต็งสาม
เต็งสามมันลงไปเต็งต่ำบ่
อืม
เจ้ามาเต็งสี่
เอาไปนี่เต็งสาม
ข่อยเอาสี่มาใส่หกเจ้าหกมากักสี่ต่ำมากักสี่ต่ำข่อยไหลลงต่ำ
โอเคขอได้สามหมื่นถือต้อง
ได้คนละสามหมื่น เจ้าเข้าใจบ่นี่
อืม
เออ
สิบเอ็ดสองสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะตับเดียว
เข้าใจยากหลาย
<laughs> กาแฟมันไม่ถึง
อืมกาแฟบ่ถึงบ่เอาอีกบ่
แปดเก้า
ป๋องหนึ่งนี่
ส่วนน้ำเด็กบัญชีรักษา
สองสาม
สมองเจ้าจะตื้อกันกินกาแฟลงอีก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสาม
กินโอวัลตินบ่สิไปส่งมาให้ เอาบ่
เอา
ไปซื้อมาให้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทำไมไปซื้อ
บ่มีข่อยเลย
สามสิบ
<laughs> อยู่ในนี้กันไปซื้อ
อืม
สั่งเด็กน้อยเอามาให้ไปยัง
เดี๋ยวบอกจะไปเอาบ่าวยากไปซื้อบ่
อ๋อก็โทรสั่งเอาเจ้าเด่นอยู่เจ้าสิ ขี่รถไปซื้อเลยติ ขี่รถใหญ่แฮ่งออกยาก
สั่งเอาก็ได้ตัวหานี่หา
ไม่
อืม
แอปก่อน
อยาก
อัน
หา
สั่งเอา
นั้นไง
ยากนะ
โอวัลตินบ่ตื่น
มัน
อืม
มันมีสามแก้วแค่ห้าสิบอะไรที่มันมันมันโปรอะ
เซเว่นอะ
มันมีสอน
ไม่ได้อยากนะโอวัลตินบ่ค่อยกินดอกโอวัลตินเย็น
มีสอนมันมีโปรที่ว่าอะไร
มันกินก็กินร้อนด้วยกาแฟคือกันก็ร้อนก็กินร้อนด้วย เย็นบ่ค่อยอยากกิน ไม่เคยถือว่ะตั้งนานนั้นเป็นเพราะอะไร
ลงไม่ถูกไง
ก็เป็นเพราะแทงไม่ถูกนี่แหละ
ให้โลอยู่แต่ตามสัตว์ไปใส่แต่สูกหก
กินนะบ่
สามแก้ว มันห้าหก
บ่บ่
เอ้า
เอามันคือ
คันกินก็เอาแก้วมาใส่นี่นี่สิเทใส่ขวด สีอันนี้ให้เจ้า
ซีเอียวให้หน่อย มีธุระอะไรไหมคะ ว่า ทำงาน อ้าว ผัวไม่เลี้ยงเนาะ
เอา
ผัวไม่เลี้ยงอ่ะ เปล่าช่วยช่วยพี่เขาเฉย
ไป
อ่ะ
ๆไม่
เปิดดูสิ
ไม่ไม่เบื่อแล้ว
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
นี่ไป
เออ
เอาไปเต็กซี่เนี่ยฮะ
ฮะ
เออ
อ่ะเจ๊
มา
เปิด
วางดี
เดี๋ยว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 
ทำอะไรไม่ได้ดีนะยังจำรหัสได้
ไป
อืมสี่สาม
บ่มีผล
ถือเบอร์ตัวนี้ว้าย
เรียบร้อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดโทรกลับไปหาใหม่ได้ไหม
ถือว่าตัวอะไรเงิน
เออเออ
แล้วตัวสี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นตามเอียวตามซีซีเอียว
เก้า หนึ่งสองสาม
นานไปลงสองเอียว
แปดเก้า เก้ายี่สิบเก้าสี่ตามในของเจ้าอีก ไปไป
เอาไปแจกเขาได้ไหม
เดี๋ยว ตัวนี้ไล่
ไปมาจากต่ำเบิดฮะ
เจ๊มาจากต่ำ
อืม
เอาเต็งสี่บ่มีผล
อืม อืมเอาไปเบิด
นี่กักสี่ต่ำ ได้คนละครึ่งนี่ข้อยได้ทุนข่อยมาแล้ว
อืม
จ่ายเพิ่นไปเลย
ก็เหลือของค่อยใช่ไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเลยเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอามาแค่สิบใบ ของพี่อีกสิบสี่ใบป่ะ
พอแล้วบ่เอาจังซี่
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
หกห้า อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่ได้เยอะนี่แสบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้า
เจ๊ลงหยังก็เจ๊
ห้า
ห้าสี่สอง
แปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสอง
บ่ถูก
เจ็ดแปดเก้าสามสิบอะไรไหมสามสี่
นี่คือตัวนี้
สี่ห้องไป
ของพี่
พี่สิลอง
ห้า แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ที่โจ้แกะ
อันนี้
เก้ายี่สิบ
ตั้งทางเทเลอร์นี่นะ มันแหละ
แปดหมื่นนะ
สองสามสี่ ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสี่หมื่น
ฝ่ายบัญชีที่จ้ะ
แปดเก้า
อืม
อืม
ที่แผนกบัญชีน่ะ
อืม
ห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อีกอะไร
เนี่ย
ต่ำสี่ค่อยสิบใบ
ไปทีละ
อืม
อ้าวข้อยต้องให้เจ้าอีกหมื่นหนึ่ง นั่นน่ะสี่หมื่นนั่นบ่
แม่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะทุนไป
ก็เปรี้ยวจ้ะ อันนี้หอด